สวัสดีตอนเช้าเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้กะ
สวัสดีค่ะ
นิกมีโอกาสได้พ้อ YouTube ก็เป็นสิ่งหนึ่งเนาะค่ะที่เฮ็ดให้เฮามาอยู่ต่างแดนได้รู้จัก
พอกันเนาะ
กันได้พบได้พ้อกันเนาะค่ะกับมื้อนี้ก็เฮ็ดกับข้าวหลายอย่างค่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะพี่น้อง ก่อนสิพาเพิ่นออกไปเก็บเห็ดเนาะค่ะนี่ก็อ่าฝากช่องด้วยนะคะพี
สวัสดีค่ะทุกคน
่
พี่กุ้งค่ะ เมียฝรั่ง ยู เค กุ้งเต้น แล้วก็มี Channel English Channel นะคะ ที่กุ้ง ยู เค Channel ค่ะ
ค่ะแล้วก็ผู้ใดมักอยู่มักกินไปเลยเด้อค่ะนี่ก้อยลาบขม
<laughs> แซ่บนัวครัวอย่างนุชนะคะทุกคนมามา
อ่า
ๆค่ะก็เดี๋ยวนิกสิกินข้าวกันเด้อค่ะอาหารการกินกะมีหนึ่งข้าวเหนียวมีปิ้งปลาเนาะค่ะเนาะลาบหมูส้มผักซุปมะเขืออ่าปิ้งไก่มีแหนมเนาะค่ะกินแบบบ้านๆเลยนะคะบ่อึดบ่อยากเลยค่ะเด้อกินเสร็จแล้วก็สิออกไปเก็บเห็ดค่ะมึงค่ะพี่น้องเฮ้ยเห็นบ่ค่ะ
คุยเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่วาง
พี่น้องเวิร์กนี่เนาะค่ะโอ้ยนิกสะออนเก็บกันค่ะเก็บโอ้ยเบิ่งขามันแน่จ้ะโอ้ยดอกเห็ดป่านี่ดอกงามเก็บเก็บอีกแล้วจ้ะพี่น้องสองดอกนะคะอยู่นี่สองดอกแล้วก็อยู่หันอีกสองดอกแล้วก็อยู่เลยผุนไปอีกเนาะค่ะโอ้ยเก็บเก็บพี่น้องเก็บเก็บค่ะเก็บนะคะโอ้ยสวยสวยสวยนี่ตัดขาเลยเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ค่ะก็สิเทิงเก็บเทิงตัดเทิงเก็บให้พี่น้องเบิ่งแน่นะคะกล้องก็สิหมุนอุ้ยมาเบิ่งสองดอกนี่จ้างามคักพี่น้องตัดออกมาเลยนี่เอานี่ค่ะสวยไหมคะสวยค่ะพี่น้องนี่จ้ะเก็บพี่น้องเก็บเห็นบ่ค่ะโอ้ยบองนี่นี่พ่อมีแต่ดอกงามๆค่ะพี่น้องนี่ดอกหนึงนี่ดอกหนึงอยู่ใกล้ๆกันนี่เนาะค่ะโอ้ยเดี๋ยวเอามีดมาตัดค่ะ โอ้ยนิกไปหลงว่างมีดไปใส่อีกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยมีดเสียละบัดที่นี่พักเบรกรอบแรกจากที่เราหาเห็ดกันประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะถึงบ่หรือสองชั่วโมง
ไม่ได้มึงเวลาเลย
อืมเต็มกระต้ากันแล้วค่ะก็เลยสิพักกัน
ประมาณชั่วโมงครึ่ง
ประมาณชั่วโมงครึ่งเปีย
เพราะว่าเฮามาฮอดนี่สามโมงสองโมง
ก็สิเปลี่ยนถุงเปลี่ยนไทยบัดที่นี่เพราะว่ามันเต็มกระตาพี่น้องพออีกแล้วจ้ะพี่น้องโอ้ยขาวจั๊วะค่ะสวยสวย
เฮากินข้าวเด้
ม่วนสร้างมาว่านฮอดพอดี
บ่
เพื่อเก็บเห็ดโดยเฉพาะ
ของเอ้ยลูกเอ้ยซื้อให้
เห็นบ่อันมีหมดนั่นแหละแต่ว่าเป็นคนที่แบบว่าบ่รอบคอบนะเบิ้งพี่น้องเบิ้งดอกนี่สิขอถ่ายรูปกันเด้อ
เหยียบในรถได้อยู่แต่ว่า
สามดอกพี่น้องต่อกันเนี่ย
ยังว่านี่บ่ได้น้ำหมู่ยังว่าเบิ่ง
เห็นบ่ค่ะเนี่ย
เห็นแนวซอง
เนี่ยพี่อีกดอกนึงพี่น้อง
ให้ก้มก้มจำจำก้มจำจำ
เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
เห็นบ่
ตุปุติปิพี่น้องก็ยังว่านั่งลงหม่องเดียวนี่บ่ต่ำก็สามก็สี่กันยังว่า
ก่อนกินอันขนมก่อน
เออเออ
มามามากินสลายซะก่อน
นั่งลงบ่บ่ต่ำก็สามก็สี่ผุ่นดอกหนึ่งเนี่ยมันติด
จะบอกขอนั่งลงขอนั่งลงขอฮ้อนบัดนี้
<laughs>
ดีนะบอกตัวกับหนาวง่ายมาก
ก็ยังว่าอย่าดอกหนึ่งเห็นไหมคะโอ้มองนี่เบิ้งนี่ดอกงามค่ะพี่น้องพี่น้องโอ้ยเบิ้งนี่ก็วนอีกคือเก่าค่ะนี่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 ก็จังมันเกิดนับก้นนี่แหละพี่น้อง <laughs> นี่ดอกหนึ่งนี่จะแพลนป่าเห็ดอีกเนาะค่ะพี่น้องนี่อยู่งี้นะคะก็วนกันไปวนกันมาอยู่นี่แหละมันก็หังเห็นอยู่ก็เลยหนีบ่ได้ก็เอิ้นหากันได้บาทที่นี่นี่เห็นบ่นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งพี่น้องงามๆเห็นบ่จ้ะอุ้ยกำลังแกงแซ่บๆเลยมึงจ้ะพี่น้องมึงดอกนี่แต่ว่าเราต้องไปอยู่แค่โฮมแล้วพี่น้อง <laughs> เราเฒ่าแล้วจ้ะนี่ก็สิปล่อยแล้วไว้นี่เนาะแต่เราจะมาเอาดอกนี้กันอันเราเบิ่งดอกนั่น <laughs> อืดบองเกิดหลายแล้วก็ไปเกิดอยู่ในอันในหู้ผุนจ้ะแต่เราจะมาเอาดอกนี้กันนี่นี่ดอกนี้ยังกินได้ตุมุติมิเลยนี่จ้ะ พออีกแล้วจ้ะพี่น้อง เก็บค่ะเก็บ โอ้ยดอกบางงามจ้ะ เห็นไหมจ้ะ เก็บอีกพี่น้องเก็บอีก อุ้ยดอกนี้ยังสวย แต่มาดูดอกนี้นะคะ เบิ่งพี่น้องใหญ่คักใหญ่กว่าฝ่ามือนิก แต่ต้องดูก่อนว่าเขาจะต้องไปบ้านพักคนชราไหมนะคะ อ่า โอ้ยบ่ต้องค่ะ แต่ว่าเครื่องหนึ่งไปเครื่องหนึ่งอยู่กับนิกเนาะค่ะเนาะ โอ้ยพี่น้อง นิกดีใจนะคะ เรามาเก็บเอาดอกนี้ อย่าไล่ตาเด้ออย่าไล่ตา อึบนี่จ้ะ แต่เราสามดอกค่ะมองนี้พี่น้อง หาอีกหาอีก พออีกแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ยเหมือนนี่เห็ดมีแต่ดอกงามๆเนาะค่ะเนาะ ตุมุติมิเลยค่ะพี่น้อง เก็บอีกเก็บอีกโอ้ยอย่ารำคาญเด้ออันจุดๆๆๆนี่จักสิว่าจังไดค่ะคันเห็นเห็ดน่ะนะมันสะอ่อนไหมพี่น้อง เจออีกแล้วเจออีกแล้วงามๆเลยโอ้เหมือนนี่ขอให้ได้อย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็เข้าถึงป่ากันแล้วนะคะแต่ละคนก็มุดเอามุดเอามุดนะคะเนาะนี่ก็มาพอแล้วเด้อค่ะ เข้ามากะมื้อนี้สิพยายามถ่ายรูปซาซาเพชรรูปไปขอบคุณหลายๆสำหรับคำคอมเมนต์มียนิกเกี่ยวกับถ่ายเอาดอกเห็ดนะเจ้าอย่ามีคำเว้าหลายว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะหนึ่งดอก แล้วก็อยู่นี่สองดอกสามดอกที่มันเป็นตุมุนะคะ แล้วก็นี่ก็สิพามาเบิงดอกนี่ว้ายพี่พี่พี่อีกสองดอกนึงพี่น้องเดี๋ยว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 ว้ายนุดมาพี่นุดนุดมาพี่พี่เทเบิ้งมานี่มาเก็บเอานี่โตเร็วมานี่มานี่อันเอิ้นแซบนัวขั้วหญิงนุดมานี่มานี่ว่าสันดอกมาเก็บพี่น้องโอ้ยก็อีกเป็นจุ่มคือเก่าละจ้าโอ้ยอันนี้ดอกนี่หักซ้ำอ่ะอยู่นี่สองดอกนะคะสองดอกเนี่ยเก็บค่ะพี่น้องเก็บแล้วก็หันมานี่ดอกหนึ่งนี่จ้าจุ่มนี่เนาะค่ะแล้วเขาอยู่ใกล้ๆกันเนาะค่ะพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันเห็นบ่ค่ะนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่นี่จ้าเฮ็ดค่ะเก็บแล้วค่ะเอามานี่อีกพี่น้องมานี่อีกสองดอกจ้าโอ้ยนี่ โอ้ยแล้วค่ะพี่น้อง เห็นบ่จ้า โอ้ยนิกสะออน เก็บเก็บพี่น้องเก็บ โอ้ยแหงคิดว่ากำลังสิอวยออกเมียบัดแห้งพ่อบัดที่นี่ ตุปุติปิ มังเนี่ยจ้ะ สี่ดอกพี่น้องสี่ดอก เฮ้ยเก็บเก็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัดขาตัดขานี่แหละค่ะพี่น้อง สามดอกค่ะอยู่หมองนี้สามใบเถา เก็บค่ะเก็บเก็บ เห็นบ่จ้ะ สวยสวย เนี่ย ดอกนี้ก็สวย แล้วก็อีนี่อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ดอกนี้ก็สวย ผลงานของเราสามคน
กุ้ง พี่หนูซื้อแม่
สามคนสามช่อง <laughs> อันพลังคนเต็มถุง อันแซบนัวขั้วหญิงนุชเต็มถุงนั่นเต็มตานี่ใส่อันนี้อีกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนจะกลับบ้านแล้วก็จะไปต่อกันที่ป่าใหม่อีกนะคะป่านี่แห้งเก็บแห้งข้อก็เลยตัดใจว่าเซฟ
ฮัลโหล
ไปกระเด้อไปสันดอก
บัวบ่